สวัสดีค่ะ วันนี้พบกันกับพระบ้านๆซื้อมาขายไปกับแนนเบญญาภา สำหรับ EP วันนี้ ราคาอยู่ที่ 400 บาท ปลายทาง 450 นะคะ ช่องทางการติดต่อโทรหรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 0825413334 0825413334 มาชมรายการแรกกันเลยค่ะวันนี้ วันนี้เน้นๆสมเด็จ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ค่ะ รายการที่หนึ่งนะคะ ดูให้ชอบแล้วค่อยปิดนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทาง ปลายทางไม่พร้อมรับ อย่าสั่งปิดนะคะ ขอร้องมากๆเลย จัดส่งตรงปก แน่นอนค่ะ ตรงปก1,000,000%เลย รับประกันตรงปกทุกรายการ รายการที่หนึ่งนะคะ ต่อมารายการที่สอง วันนี้มีแต่สมเด็จ เน้นสมเด็จค่ะวันนี้ โอน 400 ทุกรายการเลยนะคะ ปลายทาง 450 ค่ะ ด้านข้าง ดูรอบๆ ดูให้ชอบแล้วค่อยปิด ขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะ แอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้จ้า รายการที่สอง ต่อมารายการที่สาม แนนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจ ขอหัวใจคนละดวง คอมเมนต์คนละนิด ด้านข้าง ด้านหลังนะคะ รายการที่3ต่อมาจ้า ต่อมารายการที่4ด้านข้าง ดูรอบๆ ด้านหลัง ต่อมาค่ะ ต่อมารายการที่5ด้านข้างนะคะ ด้านหลัง รายการที่5นะคะ ต่อมารายการที่6ค่ะ ด้านข้าง แอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ 0825413334 0825413334 ด้านหลัง รายการที่ 6 ต่อมารายการที่ 7 ค่ะ หมายเลข 7หมายเลข 7 ต่อมาหมายเลข 8 ค่ะ ด้านข้าง ด้านหลัง ฝังตะกรุดด้วยนะคะ รายการนี้ EP วันนี้ 400 ทุกองค์นะคะ ปลายทาง 450 จ้า ต่อมารายการที่ 9 หมายเลข9ต่อมารายการที่10จ้า ด้านข้าง ด้านหลัง ฝากพี่ๆดูให้ชอบก่อนนะคะ ดูให้ชอบดูให้มั่นใจแล้วค่อยปิดนะคะ ต่อมารายการที่11ค่ะ ขอภาพเพิ่มเติมแจ้ง EP แจ้งหมายเลขได้นะคะ ด้านข้าง ด้านหลังค่ะ หมายเลข11นะคะ ต่อมาหมายเลข12 400ทุกองค์นะคะ ปลายทาง450จ้า โอน400ไปทาง450ปลายทางไม่มั่นใจอย่าสั่งปิดนะคะ นั้นกลับขอร้องมากๆเลย ด้านหลังค่ะ รายการที่12ต่อมา13 ด้านหลัง หมายเลข13นะคะองค์นี้ รายการที่13ต่อมารายการที่14ด้านข้าง ด้านหลัง หมายเลข14ต่อมาหมายเลข15ค่ะ ด้านหลัง แนนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ หมายเลข15หมายเลข15ต่อมาหมายเลข16ไม่รู้ว่าลูกค้าท่านใดปิดนะคะ รายการนี้จำไม่ได้ ช่วยโทรกลับด้วยนะคะ หมายเลข16ค่ะ ต่อมาหมายเลข17 ต่อมารายการสุดท้ายนะคะ รายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ ด้านข้าง ด้านหลังค่ะ รายการที่ 18 หมดแล้วค่ะสำหรับวันนี้ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แนนด้วยนะคะ ไว้เจอกัน EP หน้าจ้า สวัสดีค่ะ